ด็อกเตอร์ชาลอทีวี ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับกระผมไม่หนุ่มน้ำมนต์คนประคนชัย น้ำใจงาม นามไพเราะเชื่อมดรชานะกลับมาช่วงของการ คุยกฎหมายกับผมดรชา ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะครับ ร่วมดูเนทช่องดรชาด้วยการไม่กดข้าม โฆษณาจนเร็วเกินไปนะครับ และก็ขอบคุณไปยัง แฟนรายการที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่สนับสนุนสติ๊กเกอร์รายเดือนนะฮะขอบคุณไปอย่างสูงด้วย ขอบคุณไปยังน้ำส้มภูเรือใหม่สดสะอาดส่งตรงถึงมือท่านรับออเดอร์ก่อน สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน และ เกษตรแปรรูปไร่ด็อกเตอร์ชานะรังสรรค์มะขามที่จากแหล่งที่ปลูกที่ดีที่สุดในโลกนะครับเพื่อมาแปรรูปทำมะขาม มะขามให้ท่าน ได้รับประทานเช่นเดียวกัน วันนี้จะคุยสองเรื่องนะฮะเรื่องของ ระหว่างประเทศ จะไปโฟกัสที่เรื่องของอเมริกากับจีนนะฮะ คือยุทธศาสตร์ แผนจากกรณีเรื่องของการตั้งรับ นะหรือแนวปะทะกันในเรื่องของ ภูมิรัฐศาสตร์ หลังจากที่ พิพาทของอเมริกาของ ไต้หวัน ทะเลจีนใต้และล่าสุดนะครับเบนเข็ม เป้าหมายของการที่จะ ทะลวง หรือ หยิบปมเรื่องของ แม่น้ำโขงเข้ามาเป็นจุดอีกยุทธศาสตร์หนึ่งในภูมิรัฐศาสตร์ในการที่จะ ทำให้ชาติอาเซียนนั้นต้องมาตระหนักว่า ในสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ย จำเป็นจะต้องมีการละ ซึ่ง ต่างคนต่างอยู่ หันมารวมกลุ่มเพื่อมีการคัดค้านต่อต้านอำนาจของรัฐบาลจีน กรณีเรื่องของการ บริหารจัดการ ลุ่มแม่น้ำโขง เรื่องที่สองนะฮะวันนี้ก็จะคุยเรื่องของกรณี เก็บตกจาก วันที่สิบเก้ากันยายนกรณีเรื่องของม็อบเยาวชน ปลดแอก มันมี ข้อสังเกตหรือมุมมองจากผมเองนะฮะเป็นนักวิชาการด้านกฎหมาย แล้วก็เรื่องของ จำนวนคนที่มันเพิ่มขึ้น อย่างมีนัยยะสำคัญ เดี๋ยวมาว่ากันนะอ่ะเรื่องแรกมาที่เรื่องของ เอ่อแม่น้ำโขง นะครับกรณีเรื่องของอเมริกานั้น นะครับได้ออกมา ปลุก กระตุ้น จุดสำนึกต่อมสำนึกของชาติอาเซียนว่า เฮ้ยคุณต่างคนต่างอยู่ไม่ได้แล้วนะ สถานการณ์ตอนนี้นะจีนรุกคืบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลกระทบที่เกิดจากอาเซียน นะทางทะเลจีนใต้เนี่ยแน่นอนนะครับมีการออก หลังจากที่ควันหลงการประชุมที่ กระทรวงต่างประเทศของอาเซียนกับชาตินะครับที่ร่วมเข้าชุมนุมกว่า ยี่สิบ ประเทศ ก็ได้มติเลยบอกว่านี่นะอาเซียนคุณอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ จีนรุกคืบที่จะต้องการที่จะสร้าง อาณาเขตหรือสิทธิ เส้นประโยชน์ของตนเองในครับในทะเลจีนใต้ เพราะเมื่อไหร่ถ้าจีนรุกคืบและก็สามารถที่จะยึด นะทะเลจีนใต้ได้เมื่อไหร่นะครับผลประโยชน์ในทะเลจีนใต้มหาศาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติน้ำมันแก๊สที่อยู่ในทะเลจีนใต้ หรือจะเป็นเรื่องของการประมง และที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการขนส่งทางทะเล ซึ่ง แต่ละปีนะฮะมีการเคาะตัวเลขนี่ครับประมาณเป็นสามล้านล้านดอลลาร์ นะครับเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับทะเลจีนใต้นะครับในการขนส่งทางทะเล ดังนั้นถ้าจีนได้จุดตรงนี้ไป ผลกระทบ กับชาติอาเซียนนะฮะและก็ ประเทศอื่นๆที่ต้องใช้เส้นทางดังกล่าวก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน นะฮะดังนั้น อาเซียนเองก็ อย่า คืออย่านิ่งดูดายต้องร่วมมือร่วมไม้กันนะครับซึ่งผลการประชุมก็เรียกร้องให้อเมริกานั้นเข้ามามีบทบาท นะครับส่งกองกำลังทหารเพื่อมาเป็นผู้ที่รักษาสันติภาพใน ทะเลจีนใต้เพราะว่าชาติอาเซียนมองแล้วไม่สามารถที่จะคุยกับทางด้านประเทศจีนได้เพราะจีนยังยืนกรานว่า ทะเลจีนใต้นั้นเป็นสิทธิทางประวัติศาสตร์ของประเทศจีนดังนั้น หนทางที่จีนบอกว่าทำไมอาเซียนไม่มาคุยกับจีนเองล่ะ ทำไมอาเซียนไม่จับเข่าหรือจับมือคุยกันในโต๊ะกลมนะครับระหว่างจีนกับอาเซียนภูมิภาคที่ได้ผลกระทบ ปัญหาที่ตามมาคือจีนไม่ยอมรับ นะฮะการที่ประเทศเล็กๆเนี่ยจะมีแรงในการที่จะ ต่อต้านหรือคัดค้านประเทศ ที่ มีสภาพกำลังที่เหนือกว่ามีเงินที่เหนือกว่าเป็นประเทศที่ใหญ่กว่า ดังนั้นเป็นไปได้ยาก นะครับทั้งที่ประชุมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็บอกว่าอ่ะ อเมริกา นะครับ ในการที่กรณีที่เวียดนามนะฮะซึ่งเป็นประธานในการจัดประชุมเนี่ย นะครับออกมาบอกว่าอ่ะอเมริกาครับ อาเซียนพร้อมที่จะ ให้ อเมริกานั้นเข้ามาสนับสนุน ดังนั้นแน่นอนนะครับจีนนี่กลับบ้านมือเปล่าพร้อมกับอเมริกาเดินเกมรุกไม่หยุด เดินเกมรุกไม่หยุดนะครับโฟกัสไปที่เรื่องของทะเลจีนใต้นะครับเรื่องนี้ไม่ใช่ทะเลจีนใต้เขาแพ้เรื่องที่แม่น้ำโขง เรื่องแม่น้ำโขงนี่เป็นอะไรที่ ที่สำคัญมากเพราะว่า นะถ้าทะเลจีนใต้เนี่ยกลุ่มประเทศที่อยู่ในผลประโยชน์ของทะเลจีนใต้จีนใต้นะไม่ว่าจะเป็น เวียดนาม ฟิลิปปินส์บรูไนมาเลเซีย และก็ อินโดนีเซีย นะครับรวมทั้งไทยเล็กๆน้อยๆแค่กัมพูชาเล็กๆน้อยๆนะที่ได้รับผลกระทบ แต่ทีนี้ พอมาโฟกัสอเมริกาเปลี่ยนโฟกัสมาที่แผนเรื่องของแม่น้ำโขงปั๊บเอาละพอแม่น้ำโขงปั๊บประเทศที่บอกว่าฉันไม่ได้มีส่วนผล กระทบจากเรื่องของทะเลจีนใต้ พอเบี่ยงยุทธศาสตร์มาที่แม่น้ำโขงครับปรากฏว่าประเทศที่ได้รับผลกระทบก็หนึ่งตั้งแต่หนึ่งพม่าเมียนมา ลาว กัมพูชา ไทย และก็เวียดนามอีกเช่นเดียวกัน ประเทศเวียดนามนี่สองสองเคสเลยนะเคสทั้งทะเลจีนใต้และก็เคสทั้ง แม่น้ำโขงเช่นเดียวกัน อเมริกาบอกว่า นี่ ชาติอาเซียนเนี่ยอย่านิ่งดูดายอย่าอย่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่าง นะเกรงกลัวอิทธิพลของประเทศจีนนะครับโดยเฉพาะ ทางด้านของกัมพูชากับ สปป.ลาวแน่นอนนะครับว่าจีนนั้นค่อนข้างที่เข้าจะมามีบทบาทในเรื่องของเศรษฐกิจและก็การเมือง ดังนั้นถ้าประเทศเหล่านี้นะฮะยัง ขืนนิ่งดูดายและก็ประเทศต้นกลางแม่น้ำโขงและก็ปลายแม่น้ำโขงต้องร่วมมือที่จะ คัดค้านและก็โต้แย้งและนำคดีนี้ ขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเพื่อให้ศาลได้ชี้เห็นว่าจีนนั้นใช้สิทธิ์เกินส่วนในการ ใช้น้ำหรือผันน้ำจากแม่น้ำโขงนั้นไปเก็บไว้จน เกินสิทธิ์ใช้สิทธิ์เกินส่วน ดังนั้นอย่าต่างคนต่างอยู่ นะ พออเมริกาเปลี่ยนแนวแล้วครับ มาที่เรื่องของแม่น้ำโขงกับจีนนี่ก็สะดุ้งเลยบอกโอ้โห นะฮะบอกเล่นหนิงเลย <laughs> ทะเลจีนใต้ ยังไม่เสร็จ แล้วมาที่แม่น้ำโขงหรือแม่น้ำโขงเป็นจุดที่ อาจจะเป็นการตัดทอนหรือ ทำให้ เรื่องของโครงการ One Belt One Road นะครับของจีนนั้นได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่อาเซียนนะครับร่วมมือกันและนำคดีนำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลเนี่ย เชื่อได้เลยว่า นะครับสองเคสนะครับเคสทะเลจีนใต้กับเคสที่ แม่น้ำโขงนี้ก็จะทำให้จีนนะครับเสีย รังวัดหรือเสียความเขาเรียกอะไร เสียในคะแนนนิยมใน ชาติอาเซียนอย่างสองเคสใหญ่ๆและสองเคสใหญ่ๆหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะบอกว่าอเมริกานั้นเป็นผู้ที่สนับสนุนหรือ support อยู่เบื้องหลังเคสนี้แน่นอนเพราะแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านของความมั่นคงจากสิงคโปร์เองก็ยังมองว่าอเมริกาเดินเดินเกมได้ถูกแล้ว อเมริกาเดินเกมนี้ทำให้จีนนั้นเสียภาพลักษณ์ของการเป็นผู้ให้ นะหรือผู้ที่เข้ามามีบทบาทในการที่อ้างว่าตัวเองนั้นมีบุญคุณกับชาติอาเซียน นี่น่าสนใจนะครับเรื่องนี้น่าสนใจ ต้องอติดตามเช่นเดียวกันการโฟกัสการเปลี่ยนเบนเป้าหมายมาตรงนี้แล้วรับรองว่า ทำให้จีนนั้นจะต้องแก้ปัญหาถึงสอง สองขยัก <laughs> ขยักทะเลจีนใต้ นะฮะขยักของแม่น้ำโขงและก็ปัญหาเรื่องของ ไต้หวัน ก็ยังเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ นะกำลังที่ เขม็นเกลียว นะครับจะต้องมาดูว่าการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ จะลุล่วงได้อย่างไร การเดินเกมของอเมริกาครั้งนี้นะครับ อาจจะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเดิม แต่การออกมา เรียกร้องให้ชาติอาเซียนนั้น ดำเนินการนำคดีเรื่องของการ ใช้สิทธิ์เกินส่วนหรือละเมิด เรื่องของแม่น้ำนานาชาติ <coughs> กับประเทศจีนนั้น เป็นอะไรที่แหลมคมมาก นะต้องติดตามดูนะฮะเรื่องนี้ถ้า ชาติอาเซียนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากลุ่มแม่น้ำโขงนะฮะ รวมมือกันเมื่อไหร่ นำคดีสู่ศาลเมื่อไหร่ผมว่าเรื่องนี้สนุก ต้องอติดตาม นะครับว่าจะมีประเด็นที่ มีความคืบหน้าอย่างไร ส่วนเรื่องภายในประเทศนะครับเรื่องของวันที่สิบเก้า นะหลังจากที่ผมก็ตาม ข้อมูลนะครับทั้งถ่ายทอดสด ทั้งเพจ ทั้ง Twitter ทั้งอะไรทั้งหลาย ปรากฏว่ายุทธศาสตร์การเดินเกมโดยใช้เด็กนำเนี่ยเป็นอะไรที่ได้ผล ค่อนข้างที่จะ ดีเยี่ยม ระดับหนึ่ง เหตุผมมุมมองที่ผมนั่งคิดวิเคราะห์และก็เก็บข้อมูลนะบอกว่า ในกรณีเด็ก หนึ่งคนออกมาอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นมา ถึงยี่สิบห้าปีออกมาประท้วง หรือออกมาร่วมการชุมนุมเนี่ย ท่านคิดดูที่ว่า พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย จะปล่อยลูกมาคนเดียวไหม นะ เมื่อเด็กมาปั๊บนี่ ด้วยความห่วงใยเพราะว่าเด็กที่ออกมาในกรุงเทพมหานครนั้นเป็นเด็กที่ พ่อแม่ชนชั้นระดับกลางและก็ระดับค่อนข้างมีตังค์และมีฐานะที่อยู่ที่สามารถที่จะ ดูแลบุตรหลานได้ แต่ทีนี้การห้ามบุตรหลานให้ออกมาชุมนุมนั้นห้ามไม่ได้ พอห้ามไม่ได้แต่ไงพ่อกับแม่ก็ต้องออกมาด้วย พ่อแม่ก็ต้องมาประกบ ต้องมาประกบบุตรหลานของตัวเองด้วยเพื่อ ในกรณีที่ถ้ามีเหตุอันไม่ชอบมาพากล นะครับก็สามารถที่จะช่วยบุตรหลานตัวเองได้สมมุตินะสมมุตินะผมไม่ได้คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับแน่นอนครับ ผู้ปกครองที่มากับเด็ก ก็ต้อง ปกป้องลูกของตัวเอง ทีนี้ปัญหาก็คือว่า ผู้ปกครองนี้เป็นผู้ปกครองที่มีทั้งข้าราชการ ทหารตำรวจครูบาอาจารย์นักธุรกิจ ทั้งหลาย ก็ออกมากับลูก <laughs> ก็จะคือคือท่านท่านมองนี้ว่า เด็กมาหนึ่งคนเนี่ยพ่อแม่มาด้วย หรือพ่อกับจะแม่อาจจะเป็นพ่ออาจจะเป็นแม่มาประกบด้วย นะครับเพราะหนึ่งห่วงใยบุตรหลาน เพราะห่วงใยบุตรหลานปั๊บก็ส่งสัญญาณเตือนไปยังรัฐบาลบอกอย่านะ อย่าใช้กำลังกับเด็กนะ ถ้าเมื่อไรใช้กำลังกับเด็กปั๊บนี่นะกลุ่มพ่อแม่ของเด็กพร้อมที่จะเบนหนีทันทีพร้อมที่จะออกมา ต่อต้านรัฐบาลทันทีนี่วิธีนี้ที่ผมมองอยู่นะ ดังนั้นการใช้ยุทธศาสตร์เอาเด็กเดินนำหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่วางแผนอย่างไรก็ตาม แต่เมื่อเกมมันเป็นเรื่องของการชิงไหวชิงพริบกัน เมื่อผู้ใหญ่ออกมาแล้วก็ถูกปรามาส นะครับว่ามีเรื่องของการรับจ้าง นะ ได้เงินได้ทองออกมาประท้วงนะครับไม่ว่าจะสีเสื้อไหนที่มีการประทับตราเรื่องของการม็อบรับจ้างก็ตาม แต่ทีนี้เมื่อมาโฟกัสที่กลุ่มเด็ก คำว่าม็อบรับจ้างนั้น มันอาจมันใช้ไม่ได้ แต่ก็ไปถูกโยนด้วยเรื่องของอมีท่อน้ำเลี้ยง จากชาติอเมริกาบ้างชาติกลุ่มนู้นกลุ่มนี้บ้าง นะแต่ทีนี้มันก็ไม่ได้ผลอเมริกาก็ออกมาปฏิเสธว่าเขาก็สนับสนุนธรรมดาอยู่แล้วนะฮะเรื่องของการทำกิจกรรมทางการเมือง เพราะการแสดงออกทางการเมืองนั้นเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพและรัฐธรรมนูญไทยก็ มีการรองรับเรื่องของการใจสิทธิเสรีภาพตรงนี้อยู่แล้ว นะ ดังนั้นผมเชื่อว่าสถานการณ์เนี่ย มันเหมือนกับการคุณเชื่อไหมว่า ตั้งแต่ประชุมหรือประท้วงหลายรอบที่ผ่านมา สื่อ จะไม่ค่อยกล้าออก เรื่องของการออกมาชุมนุม แต่พอเด็กนำเด็กออกมาคราวนี้ปรากฏว่าสื่อเกือบทุกช่องนะครับมีการรายงานข่าวมีการเล่นข่าว นัยยะอย่างนี้แสดงให้เห็นว่า ปรากฏการณ์ของการที่ สื่อเองนั้นนะครับมองว่าการออกมาประชุมออกประท้วงครั้งนี้ของเด็ก และก็เยาวชนเนี่ย มันมันประสบความสำเร็จที่มาหนึ่งนะครับพ่อแม่ก็ต้องมาด้วย <laughs> นะก็กลายเป็นว่าคนนี้เริ่มเยอะเริ่มเยอะคือครับพ่อแม่มาประกบลูก นะเมื่อพ่อแม่มากับลูกปั๊บจำนวนยอดผู้ประท้วงหรือเข้าร่วมประชุมนุมทั้งเจ้าหน้าที่อย่างไรก็ เยอะตามมา นี่คือทำไมยอดตัวเลขมันเยอะมันสูง <laughs> เท่ากับมีทุกเจนเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจน Z เจน X เจน Y แล้วก็เจน X นะครับ และ ที่เป็นพ่อแม่ก็ต้องมาประกบลูกนี่คือเหตุผลว่าทำไมม็อบคราวนี้ ถึงได้มาเยอะและก็เป็นม็อบของคนที่เป็นชนชั้นกลาง ขึ้นไป อันนี้น่าสนใจมากอันนี้คือวิธีคิดที่ผมศึกษาดูและดูจากพฤติกรรมนะครับการนำเสนอข่าวและก็ภาพ ของการนำออก มาสู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อของโซเชียลมีเดียสื่อทีวีทั้งหลายนะครับ ทำให้เรามองคิดว่าอืม คราวนี้คือม็อบที่ทรงพลัง ทรงพลังในจำนวนบุคคล <laughs> จำนวนบุคคลที่มานี่มันเยอะไง เพราะว่าอย่างที่ผมว่าลูกมาหนึ่งพ่อแม่ประกบ นะฮะกลายหนึ่งเลยสองเป็นสามนะฮะมาครอบครัวก็มาทั้งครอบครัวเลย นี่คือผลพวงที่ จะต้องพิจารณาตามเช่นเดียวกันทีนี้ข้อเรียกร้องของเด็กนะครับสามข้อนั้นเป็นข้อเรียกร้องที่เบสิก ทางกระบวนการ ประชาธิปไตย นายกลาออก แก้ไขรัฐธรรมนูญ นะแล้วก็ไม่คุกคามเด็กนี่เป็นเบสิกสามเบสิกที่ข้อเรียกร้องที่อยู่ในกรอบนะฮะต้องอยู่ในกรอบ ของรัฐธรรมนูญและก็สิทธิเสรีภาพ ที่รัฐธรรมนูญรับรองเช่นเดียวกัน ต้องติดตามดูนะฮะเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ น่าสนใจ นะอ่ะต่อไปเรื่องของ เอ่อ ที่มีกรณีบอกว่ามีการ ใช้กำลัง บุกเข้าไปที่โรงเรียนมหาลัยธรรมศาสตร์ และบุกเข้าไปที่ สนามหลวง อันนี้ก็ เป็นเรื่องของปกติของม็อบ เขาตั้งเจตจำนงอยู่แล้วว่าเขาจะไปขอประชุมนุมในที่ มหาลัยธรรมศาสตร์ แต่ที่มันมีในการปฏิเสธของจากคณะผู้บริหาร ม็อบเหล่านี้ก็จำเป็นจะต้องมีการ คุยเจรจาไม่ได้ก็จะมีเรื่องของการ นะใช้กำลัง นะครับเข้าไป ประชุมหรือว่าตั้งเวทีอยู่ข้างในนะครับเพื่อป้องกันเรื่องของความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นและล่าสุดนะครับก็สนามหลวง นะครับศึกชิงสนามหลวงก็เป็นอะไรที่น่าติดตามเช่นเดียวกันประวัติศาสตร์ของสนามหลวงนั้น มันมีหลายอย่างที่น่าศึกษา โอเคนะครับก็ต้องติดตามดูนะครับว่าความคืบหน้า นะครับเรียกว่า ให้หมดที่ยุคเรานั้นมันจะหมดจริงหรือไม่ สถานการณ์การเมืองช่วงนี้ เป็นอะไรที่ต้องติดตามอยู่นะครับเพราะ มันต้องวัดใจกันนะ เด็กไม่ยอมนะเด็กดื้อแล้ว เด็กบอกว่าขอเป็นเด็กเลวในสายตาของผู้ใหญ่อ่ะว่ากันไปต้องติดตามดูนะครับให้กำลังใจทุกฝ่าย ความเห็นต่างทางการเมือง ข้อเรียกร้องที่อยู่บนพื้นฐานของหลักการปกครองแบบประชาธิปไตยเรายอมรับได้ แต่การใช้ความรุนแรงนั้น ยอมรับไม่ได้และถ้าเมื่อไหร่ใช้ความรุนแรงปั๊บ ครอบครัวที่มาทั้งพ่อแม่ลูก นะก็จะมีความสูญเสีย อย่างแน่นอน วันนี้กระผมไม่หนุ่มน้ำมนต์คนประคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะเชื่อมอด็อกเตอร์ชา ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีเรื่องเล่าอยู่นะฮะ หลังจากที่ ได้นำคลิปเนี่ย หลายอย่าง ครับทั้งสภาพภูมิอากาศ ทั้งที่ไร่และก็ลูกชายนะครับเพราะว่าช่วงสองสามวันมานี้ ได้มาพักผ่อนที่ โป่งตะแบกและรู้สึกว่าสุขภาพจิตดีขึ้นนะได้มีความรู้คุณดูหน้าผมใสมากเลย <laughs> หน้าผมใสมากนะผมได้ตื่นได้นอนได้เต็มที่นอนตั้งแต่สี่ทุ่ม นะ ตื่นนี่ประมาณหกโมงเช้านี่ตื่นมาอากาศเย็นสบายหายใจได้ปลอดโปร่ง นะเต็มปอดดีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตดี นะครับเพื่อ ต่อสู้กับ งานที่หนักอึ้ง ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต่อไป เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว มีโอกาสได้ไปที่ โต๊ะทำงาน <laughs> โอ้โหท่าน นะ สำนวนเออวันจันทร์วันจันทร์สำนวนนี่มันประมาณเกือบยี่สิบสำนวนอยู่บนโต๊ะทำงาน เห็นแล้วนี่บอกโอ้โห ต้องมาเคลียร์สำนวนอีกเพราะมันเป็นคดีอย่างเช่น ละเมิด บังคับคดีคดีปกครองอะไรนี้มันหลายอย่างก็เลยจำเป็นจะต้อง ไปแก้ไขปัญหากันต่อไป อ่ะโอเคนะ วันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คน ประโคนชัย น้ำใจงามน้ำใครรอ สมอด็อกเตอร์ชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา ชาโรชา ด็อกเตอร์ชาโรชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำลือ เรื่องราวดีๆให้พี่น้องได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเปรียบเรา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ชาโลชา ด็อกเตอร์ชาโลชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยคิดทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา